มื้อนี้พ่อใหญ่น้อยเหลี่ยมไปบ่บุ
ถ้าอยู่ในฝนทั้งนี้มันแห้งเลย
ไปหยังอะ
เพิ่นเพิ่นเปิดตลาดใหม่อยู่บ้านหนูน่ะจ้ะ
อืม
พ่อใหญ่น้อยเหลี่ยมเลาก็เลยไปชมไปเบิ่ง เขาไปซมแซว หำตลาดนัดบ้านหนองไผ่ <laughs> หำตลาดนัด
รถผู้ใดบ้านสมเมียวออกไม่บ่ทันมีป้าย
รถอันใด
มันรถนั่นมันมัน เทสลาบ่
สี่ประตูบ่
จอดอยู่ซื้อเฮียนพยาบาลแหม
โอ
เล่นไกล้เฮาเสียงปิวออกจากรถแล้วเข้าตา
สี่ประตูแม่นบ่
เอามันที่ประตูของแขนบ่
สี่ประตูสีเม็ดบักขามกึมๆบ่
อย่าบอกอย่าบอกเข้าคึมๆ
เออเออเออแม่นรถผู้ใดบุจอดอยู่หั้นเห็นอยู่มื้อเช้า
มันรถเอียน
อีหวีอะบ่แม่น
อีบีตีมันบ่
บ่ อีหวีรถมันสีดำ
จังได๋เสียงจังได๋จังปิวเสียบตาคนจับไปเดียว นี่คือสวนกุหลาบที่แรก
นี่ล่ะมานั่งพี่ลูกมานั่งพี่
ที่ตาใช่ป่ะ
เห็นว่าเลียดที่แม่ออกเห็นบ่
เสียง
เห็นบ่นั่น
เสียงปิวออกจากกระบะรถนะ
จักรถ
เห็นเสียงน้อยๆแม่บ่
เห็นจอดอยู่เรือนพ่อใหญ่วันน่ะ
จอดอยู่เฮียนพยาบาลนั่นแหมบ่มีป้ายแหม
มันส่งแมวซั่น
ผู้ใดไปเอารถน่ะ ผู้ใดไปเอารถออกมา สิบเอ็ด
มันไข่มันเซา ถ่าสร้างแตะโดนคักแล้วเด้อ เอ้ย
ผู้ใด ขายรถคันไหน
มิตซูน่ะ
โอ้ วัสดุปืนรถวะ เดี๋ยวคันนั้นมีสู้น่ะ ขายมันขายจังหวัดจังซั่นน่ะ
หกหมื่น
ขายผู้ใดล่ะ
ขายให้เฒ่ามาซื้ออีแตนข้อยล่ะ เฒ่าสุนทร
โอ้ยมันมันมันฝาท้ายดำของเรา
เพราะว่าไปดาวน์ถังรถ โอ๊ย ไปดาวน์ อั่น ปั๊มน้ำมันแหมอภร ตู้น้ำมันเห็นบ่ ตู้น้ำมันที่อยู่หน้าบ้านเลาแต่กี้
รู้มันได้เป็นหนี้ สะสมมาว่าสองแสนหมดละว่า
โอ้เสียดี
เขาหนีให้อะ
โอ้ดีบ่เสียดีบ่พัน
เออเขาเป็นหนี้ปั๊มน้ำมันมาสั่นเอ้ามึงแจ้งเขามาเอานี่มึง บ่ได้อ่านเลิกยกเลิกสัญญาอย่างบ่ตีซั่นดอก เอาเดี๋ยวให้เขามาเอามีแต่แจ้งผู้ใหญ่บ้านก็เซ็นไปอะนะ
เอ้าจะหยับมาแม่ลูกมานั่งพี่น่ะ
มันจะพวก